In my film. She fill my mind up with ideas. I'm the highest in the room.
สวัสดีครับ ชีวิตดีรูปร่างดีสุขภาพดีนะครับ ในบทนี้เป็นบทที่ 3 แล้วนะฮะเราเกริ่นไว้แล้วว่าบทที่ 3 นี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความอ้วนของผู้หญิงนะครับผม ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ได้บอกว่าหนึ่งในสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับต้นๆของประชากรในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเกิดจากโรคเรื้อรังที่มีพื้นฐานจากการ เจ็บป่วยนะครับผมว่าด้วยระบบต่างๆภายในร่างกายเนี่ยที่เกิดการอักเสบเรื้อรังแต่ไม่ได้ถูกรักษาอย่างถูกต้องหรือว่า ไม่ได้ถูกรักษาอย่างทันท่วงทีนะครับจนทำให้เกิดการเสื่อมถอยของการทำงานของอวัยวะภายในระบบต่างๆ ถึงแม้ว่าการอักเสบเนี่ยจะมีการก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆแต่ว่ามันเป็นภัยเงียบที่เป็น สิ่งที่คนมองข้ามกันไปนะครับผมภาวะถดถอยของร่างกายที่อาจจะเกิด แล้วก็ นำมาซึ่งการเสียชีวิตของมนุษย์แล้วก็ทำให้เราแก่ ก่อนวัยด้วยนะครับผมโรคต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยล้วนแต่เป็นโรคฮิตติดอันดับทั้งนั้นนะครับผมเช่นโรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคไขข้ออักเสบ หรือว่าโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดและหัวใจโรคทางเดินหายใจต่างๆอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับหรือแม้กระทั่งโรคเกี่ยวกับสมองโรคไตนะฮะ การรักษาเนี่ยต้องเริ่มจากการแก้ไขที่ต้นเหตุของการอักเสบ หรือ การทำให้เราได้รับออกซิเจนบริสุทธิ์หรือว่าน้ำบริสุทธิ์เข้าไปแลกเปลี่ยน ภายในเซลล์ภายในร่างกายของเรามากยิ่งขึ้นนะครับผม การอักเสบโดยทั่วไปนะครับผมจะมีอยู่2ประเภท ประเภทแรกนะครับคือการอักเสบที่เป็นแบบปกตินะฮะโดยจะมีอาการปวดบวมแดงหรือมีอาการ ร้อนๆในร่างกายนะครับผม หรือว่ากระทั่งอวัยวะต่างๆภายในร่างกายเนี่ยจะเริ่มทำงานล้มเหลวนะครับผมการอักเสบอีกแบบหนึ่งก็คือการอักเสบในระดับชั้นเซลล์นะครับหรือที่เรียกกันว่าการอักเสบแบบเรื้อรังนั่นเอง ซึ่งการอักเสบแบบเรื้อรังเนี่ยจะไม่ค่อยมี ผลที่แสดงออกมานะฮะหมอก็ยากที่จะวินิจฉัยว่า เราเป็นการอักเสบแบบเรื้อรังเพราะว่าการอักเสบชนิดนี้เนี่ยจะไม่ค่อยแสดงอาการเจ็บปวดเท่าไหร่นะครับผม การอักเสบแบบเรื้อรังเนี่ยมันจะทำให้ระบบการทำงานของเรานะครับผมเพี้ยนผิดเพี้ยนนะฮะรวมถึงภูมิคุ้มกันต่างๆด้วย ภูมิคุ้มกันต่างๆด้วยนะครับผม ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยจะรู้จักการอักเสบในรูปแบบที่มาจาก การเจ็บป่วยแบบเฉียบพลันที่แสดงอาการตอบสนองต่อการที่เนื้อเยื่อของเราเนี่ยได้รับการบาดเจ็บนะครับซึ่งร่างกายเนี่ย เรามักจะรักษาตัวเองให้หายได้เป็นปกติในเวลาอันสั้นถ้าเกิดว่า การ เกิดการอักเสบแบบเฉียบพลันแบบนั้นนะครับผมซึ่งทางการแพทย์ทั่วโลกเนี่ย ส่วนใหญ่จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับการอักเสบเนี่ย ไปให้ความสำคัญกับการอักเสบในระดับเซลล์นะครับ เพราะว่าการ อักเสบในระดับเซลล์เนี่ยจะทำร้ายสุขภาพและความเป็นหนุ่มสาวของมนุษย์ในปัจจุบันมากกว่านะครับ อะไรเป็นตัวก่อให้เกิดการอักเสบเรื้อรังในระดับชั้นเซลล์นะครับผมทางการแพทย์จะเรียกว่าเหตุความตึงเครียดและวัฏจักรที่ผิดเพี้ยนของเซลล์นะครับผม โรคนี้เนี่ยในหมู่แพทย์จะรู้ดีว่าการกินอาหารที่มีปริมาณแคลอรี่สูงในแต่ละวันเนี่ยจะทำให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ในชีวิตประจำวันนะครับผมเพราะร่างกายของเราเนี่ยจะหลั่ง ฮอร์โมนที่เรียกว่าอินซูลินออกมาในปริมาณมากเพื่อจำกัดการ พวกน้ำตาลในเลือดหรือว่าอนุมูลอิสระที่อยู่ในเซลล์ของร่างกายนะครับผม ดังนั้นการอักเสบ แบบเรื้อรังในระดับเซลล์เนี่ยมีพลังการทำลายล้างที่น่ากลัวมากนะครับผมเพราะผลวิจัยทางการแพทย์หลายชิ้นเนี่ยได้แสดงให้เห็นว่าการเกิดอักเสบชนิดนี้เนี่ยจะ ค่อยๆรุกคืบแบบสะสมไม่มีอาการรุนแรงที่ชัดเจนเป็นเวลาแบบนับ10 ปีทีเดียวจนเมื่อรู้ตัวเนี่ยก็จะเกิดการสูญเสียคุณสมบัติของเซลล์ทั้งร่างกายในทุกระบบไปแล้วนะครับผม ดังนั้นเนี่ย บุคคลที่เป็นโรคเรื้อรังเนี่ยอาจจะถึงแก่ชีวิตในที่สุดได้นะครับ ปัจจัยที่เกิด ทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังอื่นๆเนี่ยอยู่ที่ว่าอายุที่มากขึ้น นะฮะเมื่อเรามีอายุที่มากขึ้นเนี่ย ตัวนำที่ไปสู่การอักเสบในชั้นเซลล์ก็จะมากขึ้นด้วย อีกทั้งเพราะว่าการอักเสบชนิดนี้ถูกสะสมมาเป็นเวลานานเนี่ยเราเก็บสะสมมาเป็นเวลานาน ดังนั้นเนี่ยการเกิดภาวะของโรคเนี่ย ที่คนที่อายุยังน้อยเนี่ย จะมีความต้านทานจะมีภูมิต้านทานอยู่ ค่อนข้างจะเยอะอยู่แต่ว่าเมื่อไหร่ที่อายุเรามากขึ้นเนี่ยภูมิต้านทานของเราเนี่ยก็จะลดน้อยเสื่อมถอยไปตามวัยด้วยนะครับผมดังนั้นเนี่ยการซ่อมแซม เซลล์ของเราเนี่ยเมื่ออายุมากขึ้นก็จะซ่อมแซมได้ลดน้อยลงนะครับ ดังนั้นเนี่ย คนที่มีอายุมากขึ้นก็จะ ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพมากกว่าคนหนุ่มสาวอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับผม ดังนั้น โอเคเรามาพูดถึงความอ้วนความอ้วนเนี่ยชั้นไขมันของเราเนี่ยทำหน้าที่เป็นต่อมฮอร์โมนชนิดหนึ่งนะครับที่ ต่อมฮอร์โมนชนิดนี้เนี่ยจะกักเก็บการผลิตฮอร์โมนหลายชนิดเอาไว้ด้วยกันรวมทั้งชีวเคมีอีกหลายชนิดที่มีผลต่อการเผาผลาญของร่างกายนะฮะเราพูดไปในบทที่2แล้วว่ามนุษย์เนี่ยเราเป็นชีวเคมี นะฮะ อย่างหนึ่งนะครับผมอีกเหตุผลหนึ่งนะฮะที่บุคคลเนี่ยจะมีไขมันสะสมอยู่มากเนี่ย เหตุผลนี้ คนที่มีสะสม อยู่มากจะมีแนวโน้มของการเป็นโรคมากกว่า แล้วก็ชราภาพเร็วกว่า ก็คือพูดง่ายๆว่าคนที่เป็นโรคอ้วนจะแก่เร็วกว่าคนที่รูปร่างสมส่วนนั่นเองนะครับผมก็พยายามพูดให้ง่ายขึ้นนะฮะเพราะว่า ผู้เขียนเนี่ยจะอธิบายคล้ายๆศัพท์ทางการแพทย์เยอะไปหน่อย ดังนั้น เราลองมาดูว่าชั้นไขมันเนี่ยที่เป็น ที่สะสมของสารพิษต่างๆเนี่ยจะเป็นที่ซ่อนอย่างดีของการ จะเป็นที่ซ่อนอย่างดีของสารกระตุ้นที่เกิดการอักเสบนะครับผม ซึ่งโดยปกติแล้วในบุคคลที่ถูกวินิจฉัยว่ามีสภาวะของโรคอ้วนเนี่ยจะมีแนวโน้มของการอักเสบในชั้นเซลล์มากกว่าคนปกติประมาณ 35% นะครับผม นะฮะย้ำอีกทีนะครับผมคนที่ถูกวินิจฉัยว่ามีสภาวะของโรคอ้วนจะมีแนวโน้มของการ อักเสบในชั้นเซลล์มากกว่า คนปกติประมาณ 35% นั่นคือหมายความว่าไงครับหมายความว่าโอกาสในการที่จะเป็นโรคเรื้อรังต่างๆเนี่ยก็มากกว่าคนปกติ หลายเท่านั่นเองนะครับผมการที่เรามีไขมันสะสมส่วนเกินมากจนเกินไปเนี่ยจะทำให้มีสภาวะของโรคอื่นๆตามมาด้วยเช่นโรคเบาหวานโรคไขข้ออักเสบโรคหัวใจนะครับผมผู้ป่วยด้วยโรคเบาหวานเนี่ย โดยการหลั่งของฮอร์โมนอินซูลินผิดปกติจะทำให้เกิดการ ย่อยแล้วก็ดูดซึมอาหารเนี่ยผิดเพี้ยนไปนะครับเพราะว่าร่างกายเนี่ยมีฮอร์โมนแบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับผม การที่มีฮอร์โมนอินซูลินผิดปกติเนี่ยจะทำให้เกิดการทำงานของพิษออก ตับอ่อนนะครับผิดปกติด้วยนะครับและเมื่อผิดปกติเป็นระยะเวลาที่นานเข้าเนี่ยแล้วก็ไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกวิธีอาการต่างๆก็จะเริ่มตามมาเมื่อวัยสูงขึ้นนะครับเช่น การหมุนเวียนของเลือดต่ำความดันเลือดต่ำนั่นแหละ นะฮะความดันเลือดต่ำจะทำให้ประสาททั้งหลายเนี่ย ปลายประสาททั้งหลายเนี่ยตายได้นะครับผม สายตาเนี่ยจะเริ่มมีการเสื่อมจนถึงขั้นตาบอดในที่สุดนะครับแล้วก็เป็นที่รู้กันดีว่าถ้าผู้ป่วยด้วยโรคนี้เนี่ยเกิดแผลขึ้นก็จะลุกลามเป็นเรื่องที่รักษาได้ยากนะครับผมอาการเหล่านี้เนี่ยเกิดง่ายและเลวร้ายขึ้นหลายเท่าตัวนะครับ ถ้าผู้ป่วยเนี่ยเป็นโรคเบาหวานและมีน้ำหนักตัวเกินด้วยเนี่ยอันนี้อันตรายมากเลยผลจากการ วิจัยของหลายๆสถาบันทางการแพทย์ชั้นนำทั่วโลกเนี่ย บอกตรงกันว่าการที่มีบุคคล ใดก็ตามนะฮะบุคคลใดก็ตามที่มีน้ำหนักตัวมากเกินไปเนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะพัฒนาเป็นโรคมะเร็งชนิดต่างๆสูงมากกว่าคนอื่น นะครับผมการที่บุคคลมีน้ำหนักตัวมากเกินไปจะมีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปเป็นโรคมะเร็ง ชนิดต่างๆสูงมากกว่าบุคคลอื่น นะฮะ ซึ่ง ดร.ทีคอนลินแคมเบลเนี่ยได้ บอกเอาไว้ว่าผู้หญิงที่มีประจำเดือนตอนอายุน้อยมากเกินไปเนี่ยจะมีความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งเต้านมนะครับแล้วก็จะหมดประจำเดือนเนี่ยช้ากว่าคนที่มีอายุปกตินะครับการที่บุคคลนั้นกินโปรตีนที่มาจากสัตว์เช่นนมและเนื้อสัตว์เป็นอาหารหลักนะครับทำให้มีไขมันและน้ำหนักตัวมากกว่าที่ควรนั่นเองนะครับและเพื่อไม่ให้คลิปนี้เนี่ยมีความยาวมากเกินไปผมจะ เล่าแค่หัวข้อสรุปแล้วกันนะครับผมส่วนใครที่มีปัญหาหรือว่าอยากสอบถามเรื่องอะไรก็สามารถที่จะสอบถามตามช่องทางต่างๆได้นะครับผม ในเรื่องของผู้หญิงที่ว่า ทำไมถึงเป็นโรคอ้วนได้ง่ายกว่าผู้ชายหรือว่า สาเหตุปัจจัยต่างๆที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยเป็นโรคอ้วนนะครับผมก็จะเริ่มมาจากนะครับเรื่องแรกคืออาหารการกินนะครับผมเพราะว่าอาหารการกินที่มีไขมันสูงและผ่านการปรุงด้วยความร้อนเนี่ย จะทำให้ไขมันกลายเป็นสารพิษ หรือว่าสารก่อมะเร็งได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ทำอาหารและมักจะรับประทานอาหารในปริมาณที่มากกว่าผู้ชายโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับผมคือ enjoy กับการรับประทานมากนะครับผมเราจะสังเกตได้ว่าตามร้านหมูกระทะหรือว่าตามร้านอาหารต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าหลักๆก็จะเป็น ผู้หญิงซะมากกว่าและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเรื่องที่ผู้หญิงเนี่ยรับประทานอาหาร อาจจะเป็นอาหารที่ไม่ค่อยถูกสุขลักษณะสักเท่าไหร่เช่น พวกส้มตำหรืออะไรทำนองนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจะต้องดูแลด้วยว่าอาหารที่เรารับประทานไปในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเป็นอาหารที่ปรุงถูกสุขลักษณะหรือเปล่าหรือว่ามีไขมันมากเกินไปหรือเปล่าหรือว่า เราได้รับประทานอาหารเนี่ยเกินความจำเป็นของร่างกายมากหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเรารับประทานอยู่ตลอดเวลานะครับผมหลังจากกินชาบูเสร็จแล้วนี่เรายังกินโค้กอีกหรือว่ามื้อดึกเรายังตามด้วยชานมไข่มุกอีกอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับผมการยึดถือแนวทางการกินอาหารนะครับผมโดยเฉพาะพวกอาหารคลีนเนี่ยเป็นการถือปฏิบัติที่ดีสำหรับผู้หญิงนะครับผมแล้วก็เป็นการแก้ ปัญหาที่ดีต่อเรื่องการ รักษาสุขภาพหรือว่าเรื่องความอ้วนของผู้หญิงด้วยนะครับผม ปัจจัยต่อมานะครับผมที่ เกิดความอ้วนของผู้หญิงได้ง่ายนะครับผมก็คือระดับฮอร์โมนเพศที่ไม่สมดุลนะครับผมฮอร์โมนเพศของผู้หญิงเนี่ยจะทำงานค่อนข้างสูงเพราะว่าผู้หญิงจะมีการผลัดเปลี่ยนประจำเดือนหรืออะไรทำนองนี้มากกว่านะครับผมอย่างที่ได้พูดไปแล้วนะครับผมระดับฮอร์โมนต่างๆที่มีผลต่อการทำงานของร่างกายมนุษย์โดยตรงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการตอบสนองระหว่างภูมิคุ้มกันและการอักเสบเนี่ยการที่บุคคลมีการสะสมของไขมันส่วนเกินมากหรือน้อยจนเกินไปเนี่ยจะส่งผลต่อการผลิตและหลั่งของฮอร์โมน ฮอร์โมนเพศนะครับผมแล้วก็รวมทั้งฮอร์โมนอื่นๆของมนุษย์ด้วยการที่ฮอร์โมนไม่สมดุลเนี่ยเป็นเหตุของโรค แล้วก็เป็นเหตุของ โรคต่างๆทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจนะครับผม สำนวนฝรั่งจะบอกว่า hormonal woman นะครับผมเอาไว้เรียกผู้หญิงที่ขี้หงุดหงิดและโมโหง่ายโดยเฉพาะนะครับผม สำหรับผู้ชายที่มีน้ำหนักตัวมากเนี่ยอาจจะมีสาเหตุจากระดับฮอร์โมนเพศหญิงมากเกินไปก็ได้เนื่องจากเซลล์ในชั้นไขมันเนี่ยที่ไปกระตุ้น การหลั่งของฮอร์โมนของเพศหญิงเนี่ยมากจนผิดปกตินะครับผมดังนั้นผู้ชายบางคนเนี่ยจะมีลักษณะหน้าอก คล้ายของเพศหญิงนะครับผมโดยที่มีก้อนไขมันคล้ายเต้านมเล็กๆแบบผู้หญิงนะครับผมซึ่งปกติเนี่ย ผู้ชายเนี่ยถ้าจะเกิดปัญหานี้จะเกิดกับผู้ชายประมาณทั้ง3ประเภทก็คือผู้ชายที่เป็นโรคอ้วนผู้ชายที่เป็นนักเพาะกายนะครับที่ใช้การใช้สารต่างๆเร่งการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อพวกเวย์โปรตีนต่างๆแล้วก็ผู้ชายที่ป่วยด้วย โรคมะเร็งเต้านม ก็จะมี ผู้ชายเนี่ย ผู้เขียนบอกว่าผู้ชายก็เป็นโรคมะเร็งเต้านมได้เช่นเดียวกันนะครับผม ในกรณีผู้หญิงเนี่ยสามารถเห็นได้จากว่าเมื่อผู้หญิงเนี่ยอยู่ในวัยที่หมดประจำเดือนนะครับผมการสะสมของไขมันส่วนเกินเนี่ยจะทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับผมสาเหตุก็มาจากเรื่องฮอร์โมนเพศที่ลดลงนั่นเองนะครับผม เนื่องจากฮอร์โมนเพศของผู้หญิงลดลงเนี่ยจะทำให้ระบบการเผาผลาญและสะสมของพลังงานเนี่ยบกพร่องนะครับผมการที่ระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนต่ำลงเนี่ยจะทำให้มีสภาวะ กระดูกพรุนตามมาด้วยแล้วก็ผิวหนังเนี่ยจะเหี่ยวย่นไม่สดใสเกิดอาการนอนไม่หลับอารมณ์แปรปรวนได้ง่ายและร่างกายจะไม่ค่อยสมบูรณ์แข็งแรงเหมือนวัยสาวนะครับผม อีกปัจจัยหนึ่งที่ต้องระวังสำหรับผู้หญิงนะครับผมก็คือผู้หญิงที่มีการดื่มแอลกอฮอล์หรือสูบบุหรี่นะครับผม ปัจจัยนี้จะทำให้เราเกิดความเสื่อมโทรมและเจ็บป่วยได้ง่ายกว่าปกติ เพราะว่า ร่างกายของเราเนี่ยได้รับสิ่งแปลกปลอมเข้าไปนะครับผมและสาเหตุนี้จริงๆแล้วเป็นสาเหตุที่เรามองข้ามกันไปนะฮะทั้งๆที่เป็นสาเหตุที่เราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ง่ายที่สุดด้วยทั้งการสูบบุหรี่และการ ดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเพราะว่าสารอนุมูลอิสระ ในระบบของผู้เสพเนี่ย มันจะมีมากกว่าปกตินะครับอันนี้เนี่ยเป็น คงไม่ต้องเตือนกันเท่าไหร่แล้วนะครับผมเพราะว่าการดื่มเหล้าหรือการสูบบุหรี่ก็เป็นเรื่องที่ปกติ ไม่ค่อยได้อยากจะสนับสนุนอยู่แล้วนะครับ ก็ ทุกคนก็เตือนเรื่องนี้กันอยู่เพียงแต่ว่าเราต้องปฏิบัติให้ได้ก็เท่านั้นเองนะครับผม ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งเนี่ยก็คือการเรื่องการนอนหลับพักผ่อนนะครับผมถ้าเกิดเรานอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยฮอร์โมนเนี่ยจะตอบสนอง จะเกิดการตอบสนองทำให้ร่างกายเนี่ยแล้วก็เซลล์เนี่ยเกิดการอักเสบในระดับต่ำ นะครับแต่ว่าจะมีผลสะสมเรื้อรังนะตอนวัยหนุ่มวัยสาวเราก็ยังไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่หรอกแต่ว่าเมื่อเราแก่ตัวลงเนี่ยการที่เราสะสมพวกนี้เนี่ยไว้ในปริมาณมากๆเนี่ยเรา จะรู้ว่าเมื่อเราอายุสัก40ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะเกิดการ สะสมเรื้อรังของเราเนี่ยจะทำให้เกิดภูมิแพ้จะทำให้เป็นโรคนู่นนั่นนี่ตามมาทำไมคนถึงได้ชอบบ่นว่าเอ๊ะเมื่อสัก40ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะมักเจ็บป่วยออดๆแอดๆเพราะว่าเราไม่ได้ค่อยระวังเรื่องการ พักผ่อนที่เพียงพอนั่นเองนะครับวัยหนุ่มวัยสาวหรือว่าวัยเด็กเนี่ยเราก็หักโหมในการทำงานไปในการเที่ยวในการเล่นเพลินไปนะครับผมไม่ได้ดูแลตัวเองอันเนี้ยเราจะส่งผลต่อเมื่อเรามีอายุมากขึ้นนั่นเองครับ นอกจากเรื่องการนอนไม่เพียงพอสะสมแล้วนะครับผมอีกปัจจัยหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องความเครียดนั่นเองนะครับผมในฐานะแพทย์เนี่ยผู้เขียนเนี่ยก็มักจะเตือนคนไข้อยู่บ่อยๆว่าอย่าเครียดอย่าเครียด จงทำตัวให้ผ่อนคลาย ทำใจให้มีสมาธิจิตใจสงบลงนะครับผม มนุษย์ใน โลกของยุคปัจจุบันนี้ทุกคนจะรู้กันดีอยู่ว่าความเครียดเนี่ยสามารถฆ่าเราได้ทั้งทางตรงและทางอ้อม สภาวะการตึงเครียดและกดดันทางร่างกายและจิตใจเนี่ยจะกระตุ้นการหลั่งสารเคมีที่มีส่วนเพิ่มการอักเสบ ของร่างกายทั้งชนิดเฉียบพลัน และเรื้อรังเลยนะครับผมความเครียดเนี่ยเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ผู้เขียนได้บอกไว้แล้วก็ เน้นย้ำเลยว่าความเครียดเนี่ย ส่งผลได้ทั้งการอักเสบแบบ ฉับพลันและเรื้อรังเลยดังนั้นเนี่ยเมื่อฮอร์โมนตอบสนองต่อสภาวะความตึงเครียดและแรงกดดันมากๆเนี่ย มันก็จะส่งผล ให้เรา รับประทานมากขึ้นหรือว่าบางคนก็บอกอย่างที่พูดไปแล้วนะครับว่ายิ่งเครียดเนี่ยยิ่งรับประทานมากยิ่งเครียดยิ่งมีปัญหายิ่งมีปัญหายิ่งรับประทานมากยิ่งหาทางแก้เครียดด้วยการทานหรือว่าหาทางแก้เครียดด้วยการไปดื่มเหล้าอะไรทำนองนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราเกิด โรคอ้วนแล้วก็เราเกิดโรค อักเสบเรื้อรังต่างๆตามมาได้ครับผม ข่าวดีก็คือผู้เขียนได้บอกไว้ว่าการดื่มน้ำ นะฮะใน1วันเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดื่มน้ำบริสุทธิ์ประมาณ3ลิตรเนี่ย จะทำให้ เราปรับน้ำหนักตัวให้เหมาะสมกับส่วนสูงได้นะครับผมเราลองมาดูกันว่าการดื่มน้ำเนี่ยมีผลต่อร่างกายหรือมีผลกับคนอ้วนยังไงบ้างนะครับเขาว่ากันว่าการดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสมในเวลาที่สมควรนะครับจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยรู้สึกอิ่มและรับประทานอาหารแต่พอดีนะครับผมน้ำเนี่ยถูกใช้เป็นยาลดความอ้วนทางโภชนาการเนี่ยอย่างแพร่หลายเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าน้ำบริสุทธิ์ไม่ให้แคลอรี่นั่นเองนะครับผมนอกจากที่จะไม่ให้แคลอรี่แล้วเนี่ยยังช่วยกำจัดไขมันส่วนเกินนะครับแล้วก็ป้องกันการรับประทาน ป้องกันการรับประทานมากเกินความจำเป็นด้วยนะครับผมการดื่มน้ำเข้าไปเนี่ยจะทำให้เราช่วยลดความหิวและก็ช่วยเร่งการดูดซับการเผาผลาญอาหารได้ด้วยครับ ดังนั้นนะครับผมเมื่อเราดื่มน้ำสะอาดเนี่ย ที่มีปริมาณมากกว่า3ลิตรต่อวันเนี่ยเราจะสามารถลด ปัญหาของผิวพรรณต่างๆโดยเฉพาะรอย ริ้วรอยตีนกานะครับความเหี่ยวย่นแล้วก็ความหยาบกร้านของผิวพรรณของเราได้ดีนั่นเอง เคล็ดลับการดื่มน้ำเพื่อการลดน้ำหนักและล้างพิษนะครับให้เราดื่มน้ำอุ่นผสมน้ำมะนาวสดในตอนเช้านะครับหลังตื่นนอนเนี่ยดื่มเลยนะฮะซึ่งอันนี้เป็นหลักการสอนที่ยึดติดมาของโยคีในประเทศอินเดียนะครับแต่โบราณแล้วก็ใช้เป็นหลักการล้างพิษที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับผมของการแพทยศาสตร์อินเดียนะครับผมซึ่งผลที่จะได้รับนะครับจากการดื่มน้ำ อุ่นผสมน้ำมะนาวสดในตอนเช้านะครับผม ผลที่จะได้รับก็คือจะกระตุ้นการทำงานและล้างพิษในตับนะครับผมทำให้การหลั่งของน้ำดีจากถุงน้ำดีเนี่ยเป็นไปได้อย่างดีนะครับผมช่วยในการย่อยอาหารและ เมื่อในการพอเราย่อยอาหารได้อย่างดีนั้นเนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพของน้ำลายและน้ำย่อยของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับผมเพราะว่าตับสามารถผลิตเอนไซม์ได้มากขึ้นเมื่อมีการดื่มน้ำอุ่นกับน้ำมะนาวเป็นประจำทุกเช้านะครับจะช่วยทำให้เราเกิดการขับถ่ายได้มากขึ้นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม โพแทสเซียมเนี่ยจะมีส่วนช่วยในการทำงานของหัวใจนะฮะสมองระบบประสาทโดยรวมนะครับผมแล้วจะช่วยปรับสมดุลของอารมณ์ให้เป็นปกติแล้วก็มีความคงที่มากขึ้นนะครับอีกทั้งยังช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ย ที่ปวดหัวเรื้อรังเนี่ยฮะ สามารถที่จะหายได้เป็นปลิดทิ้งเลยนะครับผมเพราะว่า เราได้รับแร่ธาตุจากแคลเซียมและแมกนีเซียมรวมถึงโพแทสเซียมที่ได้รับจากการดื่มน้ำอุ่นกับน้ำมะนาวนั่นเองครับและเมื่อเราดื่มเป็นประจำนะครับผม ความดันโลหิตของเราเนี่ยจะ ค่อยๆปรับสู่สภาวะปกตินะครับผมแล้วก็เนื้อเยื่อในร่างกายของเราเนี่ย จะมีค่าเป็นด่างมากขึ้นนะครับผมนั่นมีผลทำให้ภูมิคุ้มกันของเราดีขึ้นนะฮะกรดยูริกที่เป็นสาเหตุหลักของโรคและโรคไขข้ออักเสบโรคเกาต์ต่างๆเนี่ย จะลดลงนะครับผมแล้วก็ช่วยลดเมือกสะสมในร่างกายเนี่ยที่เป็นสาเหตุหนึ่งของการลดน้ำหนักยากแล้วก็โรคมะเร็งได้ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการดื่มน้ำมะนาว อุ่นกับ การดื่มน้ำมะนาวสดกับน้ำอุ่นเนี่ยผสมกันเนี่ยก็จะช่วยเรื่องนี้ได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงท่านใดนะครับสนใจก็ลองเอาไปทำดูนะครับผม ค่อนข้างที่จะย่อจากบทนี้ มาหลายขั้นตอนนะครับผมก็ตัดเป็นข้อความสั้นๆสั้นๆเพราะว่าจริงๆแล้วมันค่อนข้างจะยาวมากเนี่ยผมลองอัดดูแล้วใช้เวลาแบบเกินครึ่งชั่วโมงเลยเพราะฉะนั้นคือความยาวเนี่ยจะยาวมากเกินไปผมก็เลยสรุปเอาเนื้อย่อๆออกมานะครับผมดังนั้นเนี่ยความอ้วนของผู้หญิงเนี่ยจะเกิดจากฮอร์โมนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงดูแลรักษาร่างกายพักผ่อนให้เพียงพองดดื่มเหล้างดสูบบุหรี่แล้วก็ หมั่นใส่ใจเรื่องสุขภาพซะตั้งแต่ตอนที่ยัง ไม่ได้แก่ตัวมากนะครับผมตั้งแต่ตอนอายุเป็นวัยรุ่นเนี่ยยิ่งดีเลยนะครับผม ความอ้วนของผู้หญิงในอนาคตเนี่ยก็จะลดน้อยลงนะครับผมส่วนบทต่อไปนะครับผมเราจะมาพูดถึงสาเหตุความอ้วนของผู้ชายซึ่งก็มีสาเหตุร่วมกับผู้หญิงบางส่วนแต่ว่าไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดนะครับผู้ชายจะมีสาเหตุ ของความอ้วนเนี่ยมากกว่าผู้หญิงหรือว่าแตกต่างกับผู้หญิงอย่างไรนะครับผมลองติดตามกันในบทต่อไปนะครับผมถ้าเกิดว่าคิดว่าพอจะมีประโยชน์บ้างแล้วก็ฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะครับผมก็ให้อภัยผมเถอะนะครับเพราะว่ามันยาวเกินไปบางทีผมก็ตัดออกไปบ้างนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครใส่ใจแล้วก็อยากจะรู้เรื่องราวที่มากกว่านี้ก็สามารถที่จะสอบถามได้นะครับผมถ้าเกิดชอบช่องนี้ก็กดกระดิ่งกดเตือนนะครับกด Subscribe ได้นะครับเพราะว่าผมจะนำคลิปทั้งหมดเนี่ยไปอัพลงช่อง YouTube แล้วด้วยนะครับผมก็ ช่วยกันกดเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับผมครับ